ที่นี่ สาธารณสุข
เชิญหมายเลข
ศรีบุญเรือง
ศูนย์ สอง เก้า ที่จุดเตรียมตรวจค่ะ
เดี๋ยวนี้พัฒนาใหม่นะ เหมือนกับโรงพยาบาลเอกชนเลย อันนี้เป็นศูนย์สาธารณสุขนะ ศรีบุญเรือง เดี๋ยวนี้ ก็ปรับปรุงใหม่สวยมากเลย นะนึกว่าเข้าโรงพยาบาลเอกชนนะ อันนี้โรงโรงพยาบาลหลวงนะ เดี๋ยวนี้มี มีช่วงเย็นมีนอกเวลาด้วย ตั้งแต่สี่โมงถึงสองทุ่ม นะ อันนี้เป็นศูนย์สาธารณสุขนะไม่ใช่โรงพยาบาลเน้นนะ โอ้ เดี๋ยวนี้ปรับปรุงสวยมากสวยมากเลย นะ นึกว่าอยู่โรงพยาบาลเอกชนแต่นี่ของหลวงนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับโชคดีครับ